กลับมาแล้วค่ะกิ๊บเก๋
มิวกี้ค่ะ
วันนี้เรามากินอาหารแบบสตรีทฟู้ดกันบ้างค่ะ
วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากๆเลยค่ะ อยู่แถวลาดพร้าว
ใช่ค่ะอยู่ซอยนาคนิวาส8ค่ะทุกคนร้านนี้เปิดมา60 ปีแล้วค่ะเก่าแก่มากๆยิ่งกว่าเราสองคนรวมกัน
พอกับเราสองคนรวมกัน
เฮ้ยเราต้องลดอายุลง <laughs> ชื่อร้านเฮียจูค่ะ
จู่
เรามาเริ่มกันเลยเมนูทั้งหมดวันนี้เราสั่งมา 5 เมนูค่ะทุกคน
น่ากินทุกเมนูเลย
มาเมนูแรกกันเลยค่ะก๋วยเตี๋ยว
หมูบะช่อต้มยำค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เราสั่งเป็นเส้นบะหมี่ ถัดไปค่ะ
บะหมี่ปูค่ะ
อันนี้เราสั่งเป็นบะหมี่แห้งนะคะทุกคนถัดไปค่ะทะเลต้มยำไข่เยิ้มค่ะชามนี้มีทุกอย่างเกี๊ยวค่ะกุ้งปลาหมึก
กุ้งปลาหมึกเยอะมากๆเลยน่ากินสุดๆไข่
แต่ที่เน้นๆก็คือไข่ ถัดไปค่ะยำเกี๊ยวกรอบค่ะทุกคนยำเกี๊ยวกรอบก็น่ากินเขามีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกด้วยนะแล้วมาเมนูสุดท้ายกันค่ะเกี๊ยวกุ้งยักษ์ค่ะกุ้งตัวเน้นๆเลยอะเธอ
อันนี้น่ากินมากเราควรเปิดจากเมนูเกี๊ยวกุ้งยักษ์ไหมคะ
เอาเกี๊ยวกุ้งยักษ์ก่อนเหรอเพราะอะไร
มันน่ากิน ขอเปิดกุ้งนะคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะยัง
ยัง
กุ้งเขายักษ์จริงๆนะ
คุยดูกระเทียมเจียวคุณที่โทฉันชอบกระเทียมเจียวมากเลยอะ
สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอ้าวทำไมน่ากลัว
โอ๊ย โอ้
เนี่ยใหญ่กว่าหน้าฉันเหรอไม่นะ
ไม่นะ
หน้าฉันใหญ่กว่า
เราจะชิมแต่กุ้งเขาก่อน
โอ้ยอร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดมึงต้องโดน
จริงเหรอ ซีฟู้ดอร่อยมาก
มาก เอาจริงเกี๊ยวกุ้งเขาอร่อยด้วยอยู่แล้ว
ซีฟู้ดอร่อยมาก
เห็นไหมกูบอกเอาซีฟู้ดอร่อยอร่อยจริงๆอ่ะทีมงานกินข้าวยังอยากให้ทุกคนแบบ มากินมากเลยอ่ะมันอร่อยจริง
เมนูถัดไปค่ะเป็นเมนูหมูบะช่อ
บะหมี่ต้มยำหมูบะช่อค่ะ
อ๋อมีบะหมี่อยู่ข้างในข้างหน้านี่เนื้อแน่นๆแล้วบะหมี่แบบเส้นใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อเป็นบะหมี่เส้นแบน
แล้วร้านนี้เขาบอกด้วยนะว่าเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วเริ่มจากน้ำซุปเขาก็แบบน้ำซุปขลุกขลิกมีถั่วปรุงต้มยำมาแล้วเขาก็เป็นน้ำซุปกลมกล่อมรสชาติกลางๆไม่หวานมากไม่เผ็ดมากไม่เปรี้ยวมาก
มันเป็นเส้นแบน เออไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
แต่อันนี้เขาเป็นต้มยำที่ไม่เปรี้ยวนะทุกคนถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มเข้าไปอีกนิดนึงได้เลย
ใช่ถ้าเป็นเราเราก็จะเติมน้ำส้มอีกนิดนึง
เออขอน้ำส้ม
หูดูหมูบะช่อเขาดี
โธ่ ฉันชอบหมูบะช่อมากเลยตั้งแต่เด็กๆแล้วอะมาเรามาลองน้ำซุปแล้วเรามาลองเส้นกันต่อ
บะหมี่เส้นแบนค่ะ เส้นนุ่มมาก
ดี นี่ขนาดวางไว้สักพักนะไม่อืดอร่อยมาก
หมูค่ะ
ขอบคุณค่ะหมูก็เด้งๆเลยดูก็รู้ว่าเด้ง ร้านนี้อร่อยนะ
หมูเขาอร่อยมากเลยค่ะเกี๊ยวข้างในเป็นแบบหมูบาช่อเหมือนกันแต่ว่ามีเกี๊ยวห่ออยู่ค่ะ
เออข้างในเป็นหมูปลาช่อ
คือว่าเกี๊ยวร้านนี้เขาอร่อย
แผ่นเกี๊ยวเขาอร่อยใช่ไหม
ใช่ อร่อยมากค่ะจานนี้ให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ให้10นะกินทุกอย่างให้
อันนี้ให้10 ไปเลยค่ะอร่อยมากๆเป็นบะหมี่ปูค่ะ
10เราไปชามถัดไปเลยดีกว่าค่ะ ปูแห้งต้มยำ
เขามีมะนาวมาให้ด้วยนะ
บีบเลยนี้มีหมูปลาช่ออยู่แล้วอุ้ยนี่มีกากหมูแบบนี้ด้วยอ่ะ
แล้วเขาก็มีน้ำตาลมาให้ข้างๆกับพริกป่น
เอาน้ำตาลออกก่อนนะเราไม่กินหวานเราพอเราหวานอยู่แล้วไปที่ปูดีกว่าเธอเขาเด่นนะมาปูบะหมี่ปู
ได้ อันนี้มาเป็นชิ้นเลยอันนี้เขาเรียกว่าตรงไหนของกุ้งคะ ปูตรงนี้เขาเรียกว่าตรงไหนของ
กล้าม
เขาแกะมาให้เราด้วยนะ
อันนี้กันเชียง
โอ้เขาแกะมาให้เราด้วยอ่ะลองชิมดู
ปูเขาก็สดนะ
แต่มีว่าแห้งอร่อยมากเลยค่ะ แล้วเขาถั่วเขาอ่ะหอมมากๆ
ใช่
เขาก็มีหมูสับเข้ากันแบบสุดๆเลยอ่ะ
แต่เขาก็จะทุกจานเขาก็มีหมูปลาช่อให้ด้วยนะทุกคน
หมูบาช่อกับเกี๊ยวเหมือนจะเป็น signature ของเขา
ใช่
อันนี้คุณเก๋ให้กี่คะแนนคะ
10ค่ะหนูชอบ
10 เหมือนกันค่ะอร่อยมาก
เมนูถัดไปเป็นอะไรดีคะ
ๆยำเกี๊ยวกรอบอุ้ยน่ากินน่ะ
มันจะกรอบสมชื่อหรือไม่แต่นี้จับไปยังมีความกรอบอยู่นะขนาดมาตั้งไว้พักนึง
อร่อยมาก
ข้นคัก อร่อย
มีมะนาวน้ำปลาเหมือนเขายำมาจริงๆเลยอะค่ะแต่ว่าใส่หมูสับใส่ถั่วลงไปด้วยอะค่ะ
โชว์เนื้อหน่อยโชว์เนื้อหน่อยมันก็จะเป็นข้างในน่าจะเป็นไส้หมูเด้งที่เรากินกัน
มีไส้หมูบะช่อใช่
หมูปลาช่อที่เราตอนนี้รู้สึกเด้ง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  เพราะว่ากินหมูเด้งไปหลายทีแล้ว
ยังกรอบอยู่เลยอะ
แล้วอร่อยมากอ่ะ
รสจัดมากๆตอนเนี้ยถ้าใครที่ชอบรสจัดโดยไม่ต้องปรุงอ่ะร้านเนี้ยเขาได้มากๆแล้วก็แซ่บมากด้วยนะที่สำคัญอ่ะคือแซ่บสุดๆไปเลยค่ะแซ่บเท่าฉันไหมหรออาจจะแซ่บกว่าฉันแต่ฉันแบบแซ่บมากกินไม่ได้นาน
แซ่บเท่าเธอไหม อ๋อเดี๋ยวต้องดื่มน้ำตาม
เมนูต่อไปค่ะ
บะหมี่ต้มยำทะเลไข่เยิ้มค่ะอ่ะไข่เยิ้มก่อนเยิ้มไหมล่ะดูดิ ทะเลก็คือทะเลแบบ
มีทั้งปลาหมึกกุ้งกากหมู
ใช่แล้วก็ปกติเลยก็คือเกี๊ยวแล้วก็หมูปลาชอเหมือนเดิม
ชิมน้ำซุปเขาหน่อยนะคะ
บะหมี่นี้เป็นเส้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 นกงมาทำไมเส้นไม่เหมือนกัน
feel น้ำต้มยำเหมือนกันค่ะก็คือน้ำส้มตำน้ำต้มยำ
ไปส้มตำแล้ว
เพราะว่าอันนี้แซ่บมากชอบกลมหรือแบนคะ
ชอบแบนชอบกลม
กลมหรือว่าอะไรคะ
อีดอก บูลลี่กันเด่นทำไมใหญ่นักใช่ไหมแต่เยอะมากเลยอ่ะเขาให้อ่ะดูดิเยอะขนาดเนี้ยผู้ชายกินคนนึงอ่ะ
ร้านเนี้ยเขาเยอะจริงๆ ก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอ่ะปกติผู้ชายจะชอบสั่งก๋วยเตี๋ยวจะชอบสั่งพิเศษ
แต่อันนี้กุ้งเขาไม่ได้แกะเรามากินกันค่ะ
ต้องหาคนแกะกุ้งไหมคะ
ไม่ต้องค่ะไม่กินกุ้งค่ะเพราะว่าแพ้
แกะได้เหรอคะ แพ้ เรามาที่กุ้งนะคะกุ้งของเขาก็ตัวเอาจริงก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูความสดกันว่ามันจะสดหรือเปล่าวิธีการแกะกุ้งโดยที่ไม่ต้องใช้มือ
อื่นรอ อุ้ยเขาแกะเก่งนะ
นี่กุ้งจุ้งใส่ประมาณปากอะค่ะเห็นปากไหมคะ
<laughs>
ไม่แบ่งเพื่อน
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
เพื่อนแพ้กุ้งก็เลยเป็นของเราคนเดียวดีใจ
อร่อยไหมคะ
ถือว่าสดใช้ได้เมื่อกี้กินกุ้งไปแล้วต่อไปก็จะเป็นปลาหมึก
ปลาหมึก
ข้อดีคือเขาอะลวกไม่ได้แบบสุกมากมันทำให้ปลาหมึกอะมันเด้งเด้งมันแบบไม่แข็งไม่เหนียว
มากินเส้นกันค่ะ
เพราะว่านี้มันเป็นเส้นกลมไง
แต่ถ้ามิวชอบเส้นแบน
ฉันก็ชอบเส้นแบน
แต่ทุกเส้นของเขาอ่ะคือนุ่มมากไม่ว่ามันเหมือนกับจานที่เรา
กินไปจานแรกบะหมี่ต้มยำใช่ไห่ม
จานแรก ใช แต่ว่าอันเนี้ยใส่ไข่แล้วก็ใส่เครื่องทะเลกุ้งเข้าไปเหมือนเครื่องแน่นกว่าเดิมอะ
เธอสังเกตดูเนี่ยทุกชามอ่ะมีหมูบะช่อหมดเลยซึ่งร้านเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะแบบ
เด่นเรื่องหมูบะชอมากๆสมคำล่ำลือต้องมากินค่ะทุกคน
ใช่และอร่อยจริงๆสมคำล่ำลือ ใช
จานนี้ให้กี่คะแนนคะ
่ 10ทุกจานเลยค่ะคุณน้อง
10ทุกจานจริงๆสำหรับเรานะคะ
ใช่เป็นสตรีทฟู้ดที่อร่อยกินง่ายสบายสบายเอ๊ะเขาเปิดถึงกี่โมงนะ
ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 2 ทุ่มค่ะ
ก็คือกลางวันมากินเช้ามากินเย็นมากินค่ำๆมากิน
อร่อยจริงๆ ปรับเปลี่ยนเมนูได้ตามใจเลยค่ะอร่อยมากๆ
ใช่สำหรับวันนี้นะคะอร่อยมากๆค่ะทุกเมนูเราชอบมากๆสมแล้วที่เป็นตำนาน60 ปีค่ะ
จริงๆทุกเมนูเราให้10 10 10ทุกเมนูเลยค่ะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะให้อันไหนมาก่อนมาหลัง
ใช่ไม่รู้ว่าจะอันไหน1อันไหน2อันไหน3เนาะไม่ได้เลือกไม่ได
เพราะว่าอร่อย้มากๆ
ใช่ค่ะยังไงก็อย่าลืมมาทานกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิ๊บเก๋
มิวกี้ค่ะ
ไปกันก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้เราไปทานที่ร้านไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาค่ะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย